สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขคู่สุขคนเนาะครับเนาะตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจน วันนี้บ่าวแอดจะพามาเที่ยวมาชมเนาะครับเนาะการเลี้ยงหมูป่าผสมผสานกับหมูขาวเนาะครับเนาะเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังเนาะครับของบ้านไหนตำบลไหนอำเภอไหนของคุณพ่ออะไรเนาะตามบ่าวแอดมาดูมาชมนำกันเนาะครับวันนี้จะพาไปเที่ยวไปชมคอกหมูบ้านๆเนาะครับไปถามเพื่อนเพื่อนเลี้ยงไปใดกินง่ายอยู่ง่ายอยู่บ่ตามบ่าวแอดมาเบิ่งมาชมนำกันว่าบ่าวแอดจะพาไปเที่ยวคอกผู้ใดเนาะครับตามมาครับ พ่อสวัสดีคร
ครับครับคัรับสบายดีครับ
บ คุณพ่อชื่ออย่างน้อครับ
ชื่ออินครับ
คุณพ่ออินอยู่บ้านใดเนาะครับ
จอมศรีครับ
บ้านจอมศรีอ่าตำบลก้านเหลือง
ตำบลกันเหลือง
อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเนาะครับ
ครับครับ
ลูกหลานมาเมื่อนี้อยากมารู้เนาะครับอ่า
ครับครับ
อ่าคำแนะนำเนาะในการเลี้ยงหมูป่ากับหมูขาวผสมผสานกันเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
นี่วันนี้คักหลายเป็นคอกบ้านๆให้คุณพ่อแนะนำแนวทางเนาะครับเนาะในการเลี้ยงหมูป่าว่ามันโอเคอยู่บ่หรือบ่โอเคนะให้ลูกหลานทางกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นสนใจนะนะพ่อ
ครับครับ
อ่าก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยนามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเฮาเนาะครับเนาะตาม
ครับครับ
คุณพ่ออายุจักปีแล้วเนาะครับ
เจ็ดสิบห้าปีครับ
เจ็ดสิบห้าปีแล้วเด้อพี่น้องเด้ออ่าเพื่อนเลี้ยงหมูมาจักปีแล้วนะครับพ่อ
โอ้โหก็เริ่มสิเลี้ยงสองปีนี่แหละครับ
สองปีได้อพี่น้องเบิ่งแน่ตามคุณพ่อมาเบิ่งให้เพิ่นแนะนำเนาะครับเนาะอันนี้อ่าตรงนี้หมูหยังนะครับพ่อหมูป่าพันธุ์หยัง
ครับครับ อันนี้เขาว่าเมยซานอันนี้นะ
อืมคุณพ่อมาจากจักเดือนแล้วครับพ่อ
ประมาณสองเดือนนี่นะมาตัวนี้นะโคกนี่นะ
เนี่ย สองเดือนเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สองตัวนี่ ตัวนี้นะประมาณสักสักสี่เดือนอันนี้
สี่เดือนเนาะครับเนาะก็ยกน้องกับประมาณอีกสองเดือนสามเดือนก็ได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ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 
เนี่ย
ได้เป็น
เนี่ยคุณพ่อวัยเจ็ดสิบห้าปีได้เพิ่นก็เลี้ยงหมูเนาะครับหมูป่าผสมกับหมูขาวเนาะพ่อเนาะ
หมูขาว
หมูขาวนี่เราจะเลี้ยงเอาคุณลูกบ่พ่อ
คนสี่คนลูกครับ
อืมอันนี้ก็จะเป็นแนวทางผสมผสานกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวตัวหมูป่านี่มันก็จะอ่าได้ได้ผลผลิตเร็วกว่าหมูหมูหมูขาวเนาะพ่อ
มันเลี้ยงง่ายครับหมูป่านี่
อืม
กินผักกินหญ้าเออ
เออหัวหงหัวอาหารเนี่ยถ้าพ่อเปลืองจะบอก
ให้อยู่ บ่เปลือง
พ่อเป็นยา
ขอแต่มีผัก
อืม
เอา กระทกกระถินนี่ผักอีหยังมาถิ่มใส่กินบัด
อืม
เลี้ยงง่ายอันนี้
อืมครับ เนี่ยเบิ่งในหมูคุณพ่อเพิ่นน่ะเนี่ยเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
เนี่ย ท่านที่ทักผมมาเมื่อวานนี้เนาะครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเนี่ยสูตรของคุณพ่อเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเพิ่นว่าเลี้ยงง่ายเนี่ย
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายหมูนี่
เนี่ย บ่ได้ยุ่งยากหยังแต่หมูขาวเฮาก็ต้องฉีดยงฉีดยาอยู่บ่พ่อ
เออฉีดยา
หมูขาวพัดได้ฉีดยงฉีดยาเห็นไหมเนี่ย
ครับ อันนี้บ่ได้แตะต้องหยังเลยล่ะนี่
อืม เนี่ยเบิ่งแนวทางของคุณพ่อเพิ่นเนี่ยคอกคุณพ่อเพิ่นก็เฮ็ดแบบง่ายๆโดยได้ไม้ตามหาได้เนาะพี่น้องเนี่ย
เออ ไม้ธรรมชาติเท่านี้แหละ
ไม้ยูคงยูคาเนี่ยตามหัวตามสวนเฮาไม้ผอกไม้ไผ่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ตอกอ่าความสูงของคอกได้ซะพ่อประมาณเท่าใดเนี่ยที่พ่อทำเนี่ยครับเรากะเอาบ่ครับ
ตัวนี้ กะเอา
กะว่ามันจะบ่โดดเนาะพ่อเนาะ
กะมันมันสิบ่โดดบ่ข้ามแล้วก็เอาเลยแหละ
อืมเบิ่งแน่นี่
นี่ประมาณเม็ดเดียวเท่านั้นนี่บ่พอเม็ดซ้ำเก้าสิบเซนนี่นะ
คุณ เนี่ย เนี่ยอยู่บ้านจอมศรีได้พี่น้องเอ้ยเนี่ยคุณพ่อเพิ่นน่ะเลี้ยงหมูเนี่ยเนี่ยเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะ
ครับครับ ครับ
เนี่ยอยากนำอ่าให้ลูกให้หลานเพิ่นว่าน่ะเนี่ยเป็นอาชีพเสริมนอกเหนือจากอ่า
อืมอาชีพเสริมครับ
จังหวัดเอ่อนครพนมเฮาหรือว่าโซนอำเภอนาแก่เฮาเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เขาอ่าไปเฮ็ดยางพาราแม่นบ่เออเพิ่นก็มาเลี้ยงหมูเสริมพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับครับอย่างพารา เสริม เลี้ยงหมูเสริมครับ
อืมเพราะว่าหยังอ่ารายได้บางครั้งก็จากยางพารามันก็ขึ้นๆลงๆเนาะพ่อเนาะไอ้มันจะมีหมูน้อยพร้อมเนาะพ่อเนาะหมูขาว
ครับ หมูขาวน้อย
เนี่ยหมูขาวเพิ่นเลี้ยงผสมผสานกันกับหมูหมูป่าเนี่ยบนนี่ สุดงามสองปีแล้วคุณพ่อเพิ่นปล่อยไปจักซอกแล้วพ่อ
ตัวชุมนี้ยังบ่ทันได้ปล่อยชุมนั้นปล่อยไปไปชุดหนึ่งแล้วอยู่ตัวชุดเหลือตัวเดียวนี่
อืมเพิ่นลองเลี้ยง เออ เออหมูขาวดิเนาะ
ครับ หมู
อืมสุดปังมากเลยเนาะครับ
ครับ
เนี่ย การเลี้ยงหมูป่าเบิ่งไงคุณพ่อวัยเจ็ดสิบห้าปีได้บ้านจอมศรีของเรานี่ได้พี่น้องเนี่ยมาเบิ่งเอาแนวทางในการทำมาหากินได้พี่น้อง สร้างเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะเนี่ย
ครับครับ
ผสมประสานให้บ่เพิ่นเลี้ยงแบบผสมประสาน
ผสมผสาน
แต่มันจะดีอย่างหนึ่งเลี้ยงหมูขาวก็จะได้เป็น กิโลนะพ่อเนาะ
เป็นกิโล
อืมถ้าลูกก็จะได้ขายมันจะแพงกว่าหมูป่าเนาะอืม
แพงแพงแพงครับ ในหน้าตา ซื้อมาตัวละพันแปดเลยนะ
พันแปดแล้วแต่ก่อนตัวละพันเนาะพ่อเนาะ
ครับตัวละพัน
ทุกวันนี้ขึ้นแล้วนะพันแปดแล้วหมูขาวน่ะ
คือ พันแปดเลยนะสี่ตัวนะ
นั่นสี่ตัวตรงนู้นน่ะลิบๆน่ะ เนี่ยจะเป็นแนวทางผสมผสานเนี่ย หมูป่าเนี่ยผัดเลี้ยงง่ายบ่ได้
เลี้ยงง่ายบ่ได้เปลือง
บ่ได้เปลืองหยัง
ครับ
เนี่ยมีผักมีหญ้าให้เพิ่นกิน
มีผักมีหญ้ากินกินเจ๊ก
อืมเนี่ยลูกหมูเพิ่นเนี่ย ตะมุตะมิเนี่ยเห็นไหมคอกน่ะ
<laughs>
ไผถามบ่าวแอดมาบอกโอ้ยเลี้ยงยากบ่าวแอดมันบ่เลี้ยงยากได้ครับเบิ่งเนี่ยเนี่ยบ่าวแอดก็เลี้ยงเหมือนกันเนาะเนี่ย
อืม
คอกเนี่ยคุณพ่อทำเนี่ยประมาณนี้พี่น้องที่บ่าวแอดให้ทำให้ดูเนี่ย มาเยี่ยมมายามคอกของคุณพ่อเพิ่นเนี่ย อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วเพิ่นก็มาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูเนาะ
เออเลี้ยงหมูนี่แหละ
พอได้เยื่องพอได้แยงเนาะพ่อเนาะอืม
เออพอได้แย่ง ไว้ซ้ำนี่แล้วมันก็อยู่นำมันนี่ละ
อืมเนี่ย ให้หน้าตะกร้า
ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดบ่ได้
เบิ่งแน่เนี่ยคุณพ่อเนี่ยของเรา
มันอยู่นำหมูนี่ล่ะ
เป็นแนวทางกับของพ่ออินนะครับบ้านจอมศรีเนาะเลี้ยงหมูป่าฮะเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเพิ่นก็แนะนำบ่าวแอดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพิ่นบอกว่าโอ้ยตรงนี้น่ะเพิ่นเพิ่งจะมาเลี้ยงสองปีกว่าๆแล้วเพิ่นว่าเนาะเป็นอาชีพเสริมเพิ่นว่านี่เห็นไหมหมูป่ามันเลี้ยงง่าย โตเร็วขยายพันธุ์ก็เร็วเนาะครับคลอดปุ๊บจองปั๊บ เนี่ยตรงนี้คือมันโอเค อ่าแล้วกับที่ทักบ่าวแอดมาบอกบ่าวแอดถ้าผมเลี้ยงจะเลี้ยง เอ่อหมูป่าอันสิมีตลาดรองรับอยู่บ่มันสิขายยากอยู่บ่ไม่ยากเลยทักมาหาบ่าวแอดก็ได้จะติดต่อและเบอร์โทรเนาะให้คุยกันเอง
ขายบ่ยากครับ
นอกเหนือ
หมูป่านี่ขายบ่ยาก
เออไม่ต้องไปหวังพึ่งตลาดไหนก่อนอันดับแรกคือคนในหมู่บ้านเนาะพ่อเนาะ
เออ บ่ต้องพึ่งตลาดอะไรนั่นน่ะ
เออ คนในหมู่บ้านเราในปากต่อปากเนี่ยแป๊บเดียวนะครับเนาะไม่พอได้พี่น้อง
เออ แป๊บเดียว
เนี่ยหรือว่าจะเป็นงานเทศกงเทศกาลเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เนี่ยมาจากกรุงเทพกรุงไทยหรือว่า งานสลอกสลองไปจากนี่ บ่ได้พอกันพี่น้องเอ๋ย
บ่ได้พ้อกัน
อืม ในการเลี้ยงหมูป่าเนี่ยเห็นบ่เนี่ยคุณพ่อเพิ่นพาเฮ็ดเนี่ยเห็นบ่เนี่ยในการทำความสะอาดคอกเนี่ยตอนเช้าๆเพิ่นก็จะมาเฮ็ดเอาขี้มันออกไปแล้วบางครั้ง เอาไปทำหยังไปทำพุ่นทำปุ๋ยอีกเนี่ย ต้องมีใจรักนะครับในในอาชีพการเลี้ยงหมูเนาะครับ เนี่ย มันเป็นความสุขถ้าใครได้ลองมาเลี้ยงแล้วมันจะจะรู้เลยในการที่เราจะแบ่งสรรปันเวลาเราใช้อ่าเวลาอยู่กับหมูนี่กับบ่ได้นานนะพี่น้อง ประมาณ บ่ถึงชั่วโมงบางครั้งเนี่ย ในการมาให้หัวอาหารหรือว่าการมาให้อาหารเห็นบ่เนี่ยหมูป่าเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นก็เอาผักเอาหญ้าตามหัวตามสวน มาทิ่มให้เนาะตรงนี้นี่เห็นบ่นี่คุณพ่อเพิ่นน่ะ
ของกินมันบ่ยากแล้วหมูป่านะ
อืม
เลี้ยงง่าย
แต่ตรงนี้หมูหมูขาวมันจะเลี้ยงยากในน้อยนึงพอเนาะเนี่ย
เออเลี้ยงยากประเภทนี้มันต้องกินหัวอาหาร
อืมเนี่ยคุณพ่อไปทำความสะอาดอันนี้ต้องกินหัวอาหารเนี่ย
กินหัวอาหาร
เนี่ยหมูพันเนื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หมูขาวตรงเนี้ย ตรงนี้คือเพิ่นก็เลี้ยงผสมผสานได้หมูหมูป่าแน่หมูขาวแน่เนี่ยที่บ้านบ้านบ่าวแอดเขาเรียกหมูขาวเนี่ยที่คุณพ่อบอกว่า ตัวละพันแปดได้พี่น้องนี่เพิ่นจะคุ้นเพิ่นไปรับมาตรงนี้น่ะเนี่ย ถ้าใครสนใจจะจะเลี้ยงหมูขาวนี่ก็ได้เนาะครับเนาะแต่ตรงนี้คือมันก็โอเคเพราะว่าเนี่ย ตัวละพันแปด แต่ก่อนน่ะตัวละพัน เก้าร้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
แต่ตรงนี้มัน ขึ้นแล้วหมูขึ้น
ขึ้นราคาได้
อืม เพราะอะไรมันต้องขึ้น การเลี้ยงหมูขาวเนี่ยกับหมูป่ามันแบ่งแยกกันคือตรงนี้คือเราจะใช้อ่าต้นทุนสูงในการเลี้ยงหมูขาว เพราะอะไรหัวอาหอกหัวอาหารยงยามาซีดอย่างนู้นอย่างนี้เยอะแยะไปหมดแต่กับหมูป่าเนาะครับ เราเลี้ยงมาปุ๊บไม่ได้เสียอะไรเลยสักอย่างหมูป่าน่ะ
เลี้ยงง่ายครับ
เออ เลี้ยงง่าย เนี่ยเห็นไหมคุณพ่อมันทำความสะอาดเห็นบ่เนี่ยอุ้ยเนี่ย
โอ้ต้องล่าง
เราไม่ต้องเสียค่าหัวโอ้โหหัวอาหารอย่างมากมาย
ล่างคู่มือแล้วครับ
แล้วก็ไม่ได้ดูแลใส่ใจอย่างคักปานใดเพราะว่าอย่างอ่า มันเลี้ยงแบบธรรมชาติตรงเนี้ย
เลี้ยงธรรมชาติอันนี้
เนะ ให้ให้เปรียบเทียบกันระหว่างหมูหมูป่า เนี่ย พันธุ์เหมยซานเนาะกับหมูขาว คุณพ่อบอกว่าถ้าเลี้ยงหมูตัวนี้ก็ต้องเปลืองค่าหัวอาหงหัวอาหาร แต่ผลกำไรเพิ่นก็จะอยู่ทั้งอ่าลูกมันเนาะพ่อเนาะตรงนี้เนาะ
ครับอยู่ทั้งลูก
เพิ่นจะขุนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เด้แม่พันธุ์เพราะว่าหยังเพิ่นจะขุนให้มันท้องเนาะแล้วก็จำหน่ายลูกตรงเนี้ย คิดดูถ้าได้สิบตัว หรือว่าสิบกว่าตัวขึ้นปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นผลกำไรเลยตรงนี้ เนี่ย แต่ถามว่าคุ้มไหมก็แล้วแต่คนชอบเนาะไม่ได้ว่า
แล้วแต่คนชอบครับอันนี้นะ
อืม แล้วแต่คนมักคนชอบ แต่ส่วนใหญ่แถวบ้านบ่าวแอดก็เขาจะเลี้ยงหมูพันเนื้อตัวนี้เนี่ย เยอะเนาะครับ เนี่ย แต่หมูป่าเนี่ยบ่าวแอดก็อยากแนะนำให้มีไว้บ้างเนาะครับเนาะสร้างเสริมรายได้เนาะเลี้ยงง่ายโตเร็ว ขยายพันธุ์เร็วเนี่ยบ่าวแอดก็อยากแนะนำเนี่ยถึงพ่ออินเฮาเนี่ยเบ้าเว้ยคักเนี่ยเห็นบ่เนี่ย เนี่ยเพิ่นดูแลใส่ใจเห็นบ่เนี่ย เนี่ย
เลี้ยงนี่มันมันก็คุ้มอยู่แล้วมันบ่คุ้มเขาบ่เลี้ยงดอก
ครับ เนี่ย นอกเหนือที่บ่าวแอดพาไปดูที่คอกบ่าวแอดแล้วก็ต้องมาดูที่คอกของพ่ออินบ้างเนาะครับเนาะตรงนี้บ่าวแอดก็พามาเบิ่งมาชม ที่บ้านจอมศรีตำบลกะเหลืองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเนาะครับตำบลเกิดของบ่าวแอดเองเนาะครับเนาะบ้านเกิดเมืองนอนของบ่าวแอดก็อยู่ตรงตำบลนี้เนาะครับเนาะกะเหลืองเนี่ย สนใจเนาะครับเนาะเบอร์โทรก็ทักทายเข้ามาถามมาไถ่มาเบิ่งงานกันได้เนาะหลายๆคอกเนี่ย คือตรงนี้ก็จะเป็นจุดพีคเนาะเนี่ย เนี่ย การเลี้ยงหมูป่าเนาะครับ ของคุณพ่ออินของเราเนาะเพิ่นก็ใส่อกใส่ใจเนาะครับ เนี่ย ทั้งสองอย่างเพิ่นก็เลี้ยงทั้งสองเลยเพิ่นว่าเนาะเปรียบเทียบกัน ตัวถูกตัวแพงเนาะเนี่ย แต่เพิ่นก็เลี้ยงเสริมเนี่ยให้บ่แทนที่อ่าเฮาจะจะเลี้ยงหมูขาวอย่างเดียวเพิ่นกลับมาเสริมเป็นหมูป่าเข้ามาเสริมพร้อมเนาะพี่น้องเบิ่งแน่คอกหมูเพิ่นเนี่ยจิ๊บจิ๊บเพิ่นว่าเนาะเนี่ยเบิ่งแน่ไม่ได้เปลืองอะไรเลยนะพี่น้องต้นทุน เนี่ยในการทำคอกหมูทำง่ายๆพ่อเพิ่นว่าเนี่ยไม้ก็หาตามอันเอ่อให้ตามสวนของเฮาเบิ่งแน่เนี่ยเอาแต่สะดวกเนาะครับ ประมาณบ่ให้หมูกระโดดขึ้นก็ได้เนาะครับ เพราะว่าหยังมันเลี้ยงง่าย เนี่ย เห็นบอกคุณพ่อเพิ่นใส่อกใส่ใจเห็นบ่เนี่ย เนี่ย เนี่ย ทั้งไปทั้งที่ก็ จะเป็นหน้าโค้งหน้าเข่าเด้อพี่น้องกำลังตั้ง ออกหอกออกห่วงเห็นบ่เนี่ยขี้มงขี้หมูก็ลงนี่นะเข่าก็งามพี่น้อง
โอ้งามโพดเขานะ
เบิ่งแน่เนี่ยเขียวเป็นกกเป็นกอคักในเข่าของคุณพ่อเพิ่นน่ะเบิ่งแน่นี่
งามโพด
พันอย่างเนาะคุณพ่อ
งามโพดเขานะ
พันอย่างพ่อ
พันที่ต่างประ เขาว่าเขา เขาพันที่ต่างบุเนี่ย
เบิ่งเนี่ยเพิ่นใส่ใจนะเบิ่งงามอีหลีบรรยากาศเบิ่งแน่นี่ ถัดต่อไปเนาะจะพาไปดูไปชมเนาะครับหมูป่า อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์อ่าเหมยซานเนาะผสมพ่อพันธุ์ดูล็อกเนาะครับของบ่าวซานเพิ่นบอกว่าอ่า คลอดลูกแล้วเด้อบ่าวแอดมาเบิ่งเด้อว่ะเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวบ่าวแอดก็จะพามาเบิ่งมาชมกันเนาะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย ได้สิบแต้มเพิ่นเพิ่นทักมาบอกเนาะเนี่ยเนี่ย มีแต่ตัวตะมุตะมิได้พี่น้องน่าฮักน่าฮักทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย อืม อืม เนี่ย เดือนกว่าๆเองได้พี่น้องเนี่ย เนี่ยเดือนหน้าก็ ถ้าเอ่ยปากแป๊บเดียวนะครับเนาะหมดเลยเนาะครับไม่เหลือ โคตรปุ๊บจองปั๊บเนาะครับเนี่ยการเลี้ยงหมูป่าเนาะเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะสุดปังเลยในการเลี้ยงหมูป่าเนาะพี่น้องเนี่ยให้บอก กินง่ายอยู่ง่ายเนาะครับเนาะ เลี้ยงง่ายอีกต่างหากนะ เนี่ย นี่แต่ตัวตะมุตะมิเท่ากันหมดเลยเนาะพี่น้องอยู่ครบทุกตัวเนาะเนี่ย คุณพ่ออินเราได้วัยเจ็ดสิบห้าปีได้เนี่ยเพิ่นให้ความใส่อกใส่ใจเนาะครับในการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนี่ย เนี่ยแล้วก็หมูขาวเพิ่นเลือกที่จะให้สองสายพันธุ์เลยอยู่นำกันเพิ่นว่าเนาะคนละครึ่งเนาะพบกันครึ่งทางเพิ่นว่าเนี่ย แต่ส่วนมากเพิ่นเปรียบเทียบให้เบิ่งแล้วการเลี้ยงหมูขาวกับหมูป่าเพิ่นว่าเลี้ยงหมูป่าน่ะเลี้ยงง่ายๆเพิ่นว่าเนี่ยเห็นไหมบ่ได้เปลืองหยังเห็นบ่ กินง่ายอยู่ง่ายเนาะบ่เป็นโรคเป็นภัยไปสังเนี่ยหมูป่าเห็นบ่เนี่ย เนี่ย เพิ่นก็มีข้าวมาให้กินพร้อมได้พี่น้องกล้วยพร้อมเบิ่งแน่
โอ้ยชอบ
คักหลายเพิ่นนะเนี่ยของพ่ออินเฮานะโอ้ยสุดยอดเลยเบิ่งแน่พี่น้อง เนี่ย แนวทางลูกหลานเอ้ยเพิ่นว่านั่นเนี่ย เลี้ยงไว้ เนาะ เป็นรายได้เสริมเพิ่นว่านะเนี่ยหรือว่าเราจะทำเป็นอาชีพเลยก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
แล้วแต่คนมัก เนี่ยแต่ของเพิ่นก็มีงานเพิ่นก็หลาย
แต่คนมัก
ไปให้ไปสวนอีกแต่เพิ่นก็เลี้ยงแค่นี้เพิ่นว่าเอาตามแฮงเฮา เนี่ย เนี่ย
ตามวัยของเฮานี่ละ
เบิ่งแน่เนี่ยเพิ่นให้อาหารเนี่ยคักหลายเด้อพี่น้อง เนี่ยมีทั้งกล้วยเพิ่นก็ให้กินพร้อมได้ เนี่ย ข้าว เนี่ย เนี่ย ข้าวบางเทื่อก็เอามาแช่น้ำเนาะที่อยู่ในติ๊บของเฮาที่มันเหลือ
เออที่มันเหลือนะพอเศษพอปลายนี่แหละ
เนี่ยให้กินแน่เป็น พอเป็นยา เนี่ย เนี่ยแล้วก็เป็นพวกผักพวกหญ้าที่เราหาได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เนี่ยเป็นแนวทางที่ดีบ่าวแอดขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้
ครับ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 
อสำหรับแนวทางที่บอกลูกบอกหลานคุณพ่อเนาะครับขอบคุณครับ
บอก ครับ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  โชคดีโชคดี
เนี่ยคุณพ่อน่ารักตลอดคนอำเภอนาแกเฮา บัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมคอกหมูบ้านๆเนาะครับเนาะของคุณพ่ออินเนาะครับบ้านจอมศรีตำบลก้านเหลืองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเรียบร้อยเนาะครับมาเบิ่งคำแนะแนวเนาะครับ คำบอกเนาะครับเนาะคำสอนของอ่าคุณพ่ออินเนาะครับเนาะอยู่บ้านอ่าจอมศรีตำบลก้านเหลืองอำเภอนาแกเรียบร้อยเนาะครับเพิ่นอายุเจ็ดสิบห้าปีเลยนะครับเพิ่นก็มาเลี้ยงอ่าหมูป่าแบบเลี้ยงง่ายเพิ่นว่าเนาะครับเนี่ยเพิ่นก็ บอกบ่าวแอดเนาะตรงนี้คือเพิ่นทำมาแล้วสองปีเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่าการเลี้ยงหมูป่ากับหมูขาวน่ะเพิ่นก็แนะนำเรียบร้อยเนาะครับบ่าวแอดสิขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้องขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเนาะครับเนาะอ่าขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมปกปักรักษาเอื้อยอายน้องนุ่งให้อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขคู่สุคนรุ่งเรืองเรืองเหลื่อมนะครับเด้อไปแล้วเด้อครับเด้อหักหลายแพงหลายสุขคู่สุคนครับอ่าก่อนจะไปอย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแก่คือเก่านะครับสู่อ้อมอกอ้อมใจเป็นลูกเป็นหลานคือเก่าเด้อไปแล้วเด้อครับเด้อบุญยูสู้คำรุ่งเรืองเรืองเหลื่อมครับผม